เอ้ย กินข้าวว่า หมกโตมาสองสามควัก ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหลาวว่าพี่น้อง ก็ตามมาแลครับว่ากับข้าวพี่หลวงจงมีอะไรมั่งครับวันนี้ วันนี้พี่หลวงจงต้มทิปลาโอพี่น้องเออ ต้มทิปลาโอกับหัวข่าอ่อนครับ พี่หลวงจงใส่หัวหอมหัวเทียมลูกโดดเรียบร้อยพี่น้องเออ พอหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว มันมันเผ็ดเผ็ดพี่น้อง แลตะครับ ยวบยวบพี่น้องเออ แล้วก็มาแลพี่หลวงจงทอดปลาเค็มครับ ปลาเค็มมันไม่รู้แดดเดียวเออ สองแดดสามแดดเลยพี่น้องเออ เพราะว่าพี่หลวงจงทำเองครับพี่น้อง ทอดกรอบอย่างแรงเลยครับ แล้วก็มาแลน้ำชุปของพี่หลวงครับ น้ำชุปพี่น้อง วันนี้พี่หลวงจงใส่ลูกกำพี่น้องเออ ต่อยพอแตกๆ กันครับ แลตาน อ้าย ก็มาแลพี่หลวงจงได้ผักเหนาะมาครับวันนี้ ผักเหนาะของพี่หลวงจงกะผักบุ้งก้านแดงพี่น้องเออ แล้วก็ยอดหยุ่มครับ ตอหมกครับ แล้วก็ลูกเขือร่ายพี่น้อง แล้วก็ถั่วหนังครับ ยอดจิกพี่น้อง ยอดหมุยครับ ส้มเม้าครับพี่น้อง มาตะครับ กินข้าวกับพี่หลวงจงว่า เดี๋ยวพี่หลวงจงราดแกงก่อนนะครับพี่น้อง ชอบหัวมันดีพี่น้อง ปลาโอครับ พี่หลวงจงขูดพร้าวหน่อย วันนี้พี่หลวงจงได้ข้าวดังมากันพี่น้องเออ แลตะครับ อ้าย ราดไปเลยครับ ลองแลทีพี่น้อง ยวบยวบพี่น้อง ดังข้าวกันครับวันนี้ ผักบุ้งก้านแดงพี่น้องเออ มันเป็นยาเลยครับ มันแต่ออกตามในนาครับ ปลาเค็มครับพี่น้อง แลตาน ใจแรงพี่น้อง ลองแลพี่น้อง ลงเลยหัวปลาพี่น้อง ซดน้ำเลยครับ เปรี้ยวๆ มันๆ ครับ คลายร้อนได้เลย เดี๋ยวตาพี่น้อง ปลาทูแขก พี่หลวงจงทอดครับ ทำเองครับพี่น้อง ได้เลยพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับ พี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที พี่หลวงจงขอฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่ตะครับ หอมมากครับ หอมมากพี่น้องเอ้ย น้องเอ้ย หยด หยด ลืมน้ำชุปแล้วพี่น้องเอ้ย เลยตะครับ ผักบุ้งครับพี่น้อง เลยตะครับ ได้แรงพี่น้องเอ้ย ร้อนๆ ได้แรงพี่น้องเอ้ย แรง กินน้ำสักนิดพี่น้องเอ้ย พอชื่นใจครับ สดชื่นครับพี่น้อง
แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ